พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำเป็นอาหารเช้านะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ตอติญ่าแฮมชีสนะคะ ไข่ข้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อนค่ะ เสร็จนะคะ เราจะมาทำไข่ข้นกันก่อนค่ะ นี่นะคะ แม่อ้อยเหยาะพริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยเกลือนะคะ แค่หยิบมือนะคะ เสร็จแล้วมาตีไข่กันค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วแม่อ้อยก็จะโรยด้วยตัวนี้ค่ะ โมซาเรลล่าชีสนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยแผ่นนี้ค่ะ ตอติญ่านะคะ ใช้มือกดลงไปค่ะ โอเค แม่อ้อยใช้วิธีโยนนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ จัดระเบียบนิดนึงค่ะ ทีนี้เรามาแต่งหน้าด้วยตัวนี้ค่ะนะคะ โมซาเรลล่าชีสนะ โปะด้วยชีสอีกสองแผ่นค่ะ ตามด้วยนี่นะคะ ตอติญ่าอีกหนึ่งแผ่นค่ะ จะกลับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อึ๊บ นี่ ต้องใช้ไฟ อ่อนที่สุดเลยนะคะ แป้งเขาจะได้กรอบเนี่ย กดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วจะใช้จานปิดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ เปิดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย ตัดเสร็จนะคะ เรามาดูหน้าตากันเลยค่ะ เราจะกินคู่กับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้ค่ะ นี่ ดูหน้าตานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ กันไม่ยากนะคะสำหรับอาหารเช้านะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ